เป็นมนุษย์เป็นได้มีใจสูง เหมือนนกยูงมีดีที่แววขน คนใจต่ำก็เป็นได้คล้ายคล้ายคน รักษาตนให้ดีที่เกิดมา คนทุศีลย่อมทำใจใฝ่แต่วุ่น บาปหรือบุญไม่พินิจคิดเหลวไหล อยู่ร้อยปี มีแต่ทำความจันไร จำเริญใจแต่ไร้ค่าราคาคน ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ใครมีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา จิตหรรษาทุกคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวตัวร้อนเร่า ใครพบเข้าเขาก็เรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิด คิดประวิง ล้วนเป็นสิ่งทำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขวนขวาย ให้ใจสูงพ้นชั่วก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาครานี้เอ่ย ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ณ ที่ธุดงคสถาน ปฏิบัติธรรม เตรียมพร้อมก่อนตาย ถ้ำเขาแหลม อยู่ที่ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว อากาศชุ่มชื้นด้วย น้ำฝน อากาศมืดมัว <coughs> โอ้ฝนตก 3-4 วันติดๆกันเลย ดีวันนี้ ดีวันนี้ดี ดีที่เรายังมีลมหายใจอยู่ <laughs> ยังมีลมหายใจชีวิตห่างๆยังเหลืออยู่เด้ ชีวิตห่างๆห่างตัวมีแต่หม่องสิห่างไปเรื่อยๆบ่มีดีขึ้นเด้ร่างกายของมนุษย์นี่ มีแต่ส้มไปส้มไป มันโทรมไปเรื่อยๆมัน จะคืนธรรมชาติให้เขา มันใช้งานมานานหน่อย โทรมไปเรื่อยๆโทรมไปเรื่อยๆแห้งกระทดถอยไปเรื่อย อย่างดีๆมันก็กลับเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยๆแขวดีๆก็ร่อนแขวร่อนแขวหัก แขวห้าง แขวห้าง ตาดีๆตอนแรกก็เห็นแจ่มดีดอกเห็นชัดดีต่อไปก็มั่วลงมั่วลง มั่วลงเห็นตาเห็นหยังก็ไล่ไปหมดแล้วตอนนี้ นี่ตัวของเสื่อมของส้มไปเรื่อยๆเด้ ร่างกายมนุษย์มนานี่ก็เลย ชีวิตห่างๆ <laughs> ชีวิตห่างๆหวงมันอยู่เด้หวงมันอยู่ห่างๆก็หวงเด้ กูบ่อยากตายเถอะเนาะกูบ่อยากเฒ่าเถอะเนาะมันว่า <laughs> กูบ่อยากเฒ่าเถอะเนาะ ลอกคราบได้คืองูนี่ก็สิลอกคราบกันหมดละบ่เฒ่ากันดอก <laughs> มันส่งแล้วนะ ความพอใจในสังขารในร่างกายยังมี ความพอใจที่จะเกิดก็ยังมี <laughs> ยังก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์แล้ว ทุกข์แล้วจะพอใจเกิดเนาะ พอใจยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นเนาะ กิเลสตัณหานั่นพาเกิด <laughs> โอ้ยเมื่อใดมันสิหมดจักเทื่อกิเลสตัณหานี่ก็ได้ โอ้ขัดก็ขัดออกยากคักเด้กิเลสตัณหานี่ มันบ่ขัดบ่ มันบ่ขัดง่ายคือขี้มันหมอ <laughs> ขี้ ก็ขี้สนิมน่ะเนาะ ขี้สนิมเนี่ยยังขัดง่ายกว่าได้ขี้ ยังขี้มันหมอติ <laughs> คือว่า ก้นหม้อมันดำๆเนี่ยเขาจะเอาสกอตไบรท์ไปกัดไปขัดขัดขัดมันก็ขัดออกง่ายอยู่เด้ ของดำๆน่ะขี้มันหมอน่ะ ไปขัดออกง่ายแต่กิเลสมันขัดยากยากเด้ ญาติโยมเอ้ยครูบาอาจารย์คือขัดยากเถอะวะ ขากิเลสมันขายาก ขากิเลสได้บุญแต่ไปขาอย่างอื่นเป็นบาปเด้ ขาความโลภความโกรธความหลงนี่ได้บุญหลาย ได้บุญหลายๆ คือขายากคือขัดยากแท้กิเลสนี่ มันติดอ่อนตอนอ่อนตอนอ่อนตอนไป จิตในจิตในใจของสัตว์โลกทั้งหลาย กิเลสตัณหานี่ เฮ็ดจังไดล่ะ จังสิขัดมันออกไปได้เบาบางลง ก็ใจศีลนี่แหละ ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ โอ้ย ต้องใส่ตลอดเด้ศีลสมาธิปัญญานี่ เผลอบ่ได้ได้จิตตัวนี้ จิตตัวนี้เผลอบ่ได้ดอกเผลอไปมันไหลไปสู่ที่ต่ำทันทีแหละ คือสายน้ำนั่นแหละ <laughs> สายน้ำนี่ไม่ใช่ไหลไปสู่ที่ต่ำเด้ จิตของสัตว์โลกทั้งหลายก็คือกันน่ะ เผลอบ่ได้ดอกเผลอได้แวบไปแล้วไปสู่ที่ต่ำแล้วไปสู่ที่โลกไปสู่ข้างโลกละ แล่นไปน้ำโลกเขาเหรอเด้ บ่แล่นไปทางธรรมเด้ <laughs> ทางธรรมนี่มัน บ่ต้องไปตั้งใจอหย่างเลยเด้ไปทางโลกเนี่ย บ่ต้องตั้งใจว่าเดี๋ยวเผลอปุ๊บเดี๋ยวมันไปเลยไหลลื่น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  ไปสู่ โลกธรรมแปดไปเลย ไปสู่ทางโลก มันก็เลยยาก แต่ไม่เกินความสามารถของมนุษย์ทั้งหลาย ที่จะกำจัดกิเลสออกไป ต้องมีสมาธิ มีสติ มีศีลมีสมาธิมีปัญญา ศีลมันเกี่ยวกับกายเนี่ยกายวาจาใจนี่แหละ ที่ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่กายของเราอยู่ที่ตัวของเรานี่แหละ อยู่ที่รูปนามนี่เอง สุขทุกข์สวรรค์นรกนิพพานมันอยู่ที่รูปนาม รูปหมายถึงสกลร่างกายนี่แหละ สิ่งของสมมุติขึ้นมาเนี่ยแหละ ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่เขาเรียกว่ารูป นามหมายถึงดวงจิตผู้รับรู้สิ่งต่างๆเอาจิตตัวนี้มาศึกษา เอานามนี้มาศึกษารูปนั่นเอง มาศึกษารูปสมมุติ รูปข้างนอก นี่อย่างแน่ อันนี้ก็คุณหมานี่คุณหมาเอ้ยคุณหมา คุณหมามาส่งนี่ คุณหมา คุณหมายังนี่ นำ <laughs> ไป นิมนต์นิมนต์ยัง <laughs> คุณหมามาส่ง อันนี้ แขกรับเชิญ มาแน่ไปแน่หมอนี่ มาส่ง สัตว์ทั้งหลายคือกันเด้คัน คนใจดีเนี่ยมนุษย์ใจดีมันก็สิมาหา ของคนใจดีมีแต่คนมักเด้ไม่แต่หมาก็ยังหักเด้ เทวดาสิเหลืออย่างเนาะเทวดาก็สิมักตัวคนใจดีเนาะ ว่าความดีมันอยู่กับคุณธรรม ความดีอยู่กับคุณธรรมถ้าไม่มีคุณธรรมความดีไม่มีโอ้ บอกคือเด้อละเนาะ คืออยู่เลย <laughs> บอกง่ายคืออย่างนี้ความเว้านี่ จะบอกจังใดก็ได้เด้ แต่สิเฮ็ดนี่มันเฮ็ดยากเด้ เว้าให้เว้าจังใดก็ได้ดอก <laughs> ว่าเงินดอกเว้านะพอได้เว้าพอได้เทศได้เทศไปเถอะ เฮ็ดได้แต่เฮ็ดบ่ได้ก็บ่มีประโยชน์หยังดอกเนาะ บ่มีประโยชน์หยังเลย เว้าเทศไปเถอะ เทศให้สวยให้รู้เท่าใดก็ได้ อาจสิเว้าตามตำราแหน่ประสบการณ์ต่างๆแต่เฮาลงมือปฏิบัตินี่มันยาก เว้ามันง่ายคือหยังนี่ตัว บ่ได้ก็เว้าได้ตัวเว้าซื่อๆเนาะเด็กน้อยมันก็เว้าได้เด้ ก็เทศได้คือกัน เด็กน้อยมันก็เทศได้มันก็ไปจำตำรามาอ่าน อ่านปึ๊บคือประวัติพระพุทธเจ้ามีหยังก็ไปอ่านออกมา พระไตรปิฎกนะพุทธประวัติต่างๆ ก็มาเว้าต่อสืบต่อมาซื่อๆเนาะ นี่คือการ เอาสัญญาไปจดจำซื่อๆแต่การลงมือทำเนี่ย เหตุว่าเกิดเนี่ยเว้าเนี่ยเหตุว่าเกิดผลบ่มีดอก เหตุจะเกิดคือการปฏิบัติลงมือทำเท่านั้น ทำทั้งกายวาจาใจ การกระทำต้องสั่งร่างกายกระทำให้เกิดขึ้น ทั้งกายเขาเรียกว่าศีล ศีลนี่คือ เป็นปกติ กายปกติวาจาปกติ ไม่เบียดเบียนทางกายวาจา อันนี้เรียกว่าศีล บอกก็ง่ายละบ่ได้ก็บ่ได้ ถ้าการปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติ มันยาก มันยาก มันจิตใจบ่มั่นคงอีหลี จิตใจบ่มีความศรัทธา คือเห็นภัยในวัฏฏะสงสาร เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิดเห็นภัยในกิเลส เห็นโทษในกิเลสในบาปใน อวิชชา ในความชั่วเห็นโทษของเขา ก็เลยหนีออกก็เลยออกมาก็เลยว่าง ออกมาจาก ความชั่วละความชั่วนั่นเอง เห็นโทษของสิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์นะ ก็เฮ็ดสิ่งที่บ่ถูกบ่ต้องเนี่ย เอา หมาไล่ไก่ป่าแล้วตอนนี้ มันตื่นพระก็บ่ฮู้ ไก่ป่า <laughs> บิน เห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิดนี่ล่ะ ก็เลยมาปฏิบัติ พุ่น ไก่ป่า ก็เลยมาปฏิบัติ ก็เลยมาเอาตามอย่างพุทธเจ้า พุทธเจ้าว่า กิเลส มันจะขัดได้ก็ต้องใช้ศีลใช้ธรรมใช้ศีลสมาธิปัญญา มีรักษาศีลให้กายสะอาดให้วาจาสะอาดให้ใจสะอาด ต้องใช้ศีลสมาธิปัญญา ตัวนี้แหละถึงจะกำจัดกิเลสได้ ทางกายวาจาใจนั่นนะขัดเกลาด้วย ศีลด้วยธรรม ด้วยคุณงามความดี ให้ขาว ให้กายขาว กายขาวมันเอาแป้งเอาขี้เถ้ามาทาเด้ เอาคุณงามความดีเด้ คือมีศีลนั่นเองกายมันจะขาว กายหยาบนี่แหละกายหยาบกายห่างๆนี่แหละขันธ์ห่าง ขันธ์สี่ <laughs> ขันธ์หาธาตุสี่นี่แหละ ต้องใจศีลเด้ไม่มันเอา กายขาวๆมันจะเอาสีมาทาจะเอาแป้งมาโปะมันขาวมันสั้นๆเด้ ขาวโดยจากศีลจากธรรมจากคุณงามความดีในทางกายวาจาจะ อันนี้เขาว่ากายขาว กายวาจาบริสุทธิ์นั่นเอง เขาเรียกว่าทางพระเขาเรียกว่า <laughs> กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต คือกายวาจาดีนั่นเอง <laughs> บอกง่ายๆก็แล้วกัน เว้นจากกายทุจริตเว้นจาก วาจีทุจริต เว้นจากมโนทุจริตทุจริตแปลว่าความชั่ว บาปนั่นแหละ บอกง่ายๆ มันน่ะ คัดแล้วคัดอีกโยมปีใดมันจะหมดจักเทียกิเลสตัณหานี่ก็ได้ นั่นหมดแต่ว่ามันหมดสิได้ตายซะ บ่หมดบ่ตายง่ายดอก อีกคัดมันจะหมด <laughs> ว่ากันบ่หมดบ่ตายวะคันหมดแล้วตายเลยโลด <laughs> บ่อยู่ดอกคันหมดแล้วนะกิเลสตัณหาหมดอาตมานะ กิเลสความโลภความโกรธความหลงหมดอาตมาตายเลยอาตมาตายขี้คร้านอยู่แล้ว อยู่ไปเพราะกำจัดกิเลสซื่อๆนี่แหละอยู่ไปเพราะ ขากิเลสมัน กันกิเลสว่า หมดบ่ตายวะ อาตมานี่สิบ่ตาย <laughs> กันกิเลสว่าหมดนะ เกิดมาอีกแล้วเนาะเกิดมาสู่มันอีกแล้ว สู่กับมันอีกมันขาได้ง่ายๆคืองัวคือควายคือช้างคือม้านี่ใครแน่เด้กิเลส เอ้ยมันบ่มีตัวมีตนนี่แล้วมันเป็นอยู่ในน้ำในจิตในใจของเนี่ยจิตใจเจ้าของเนี่ย ความไม่รู้นั่นเอง ความไม่รู้ความโง่ ตัวอวิชชา ความโง่ความไม่ฉลาดความไม่รู้ต่างๆพาให้เราคิดผิดเมื่อคิดผิดก็ทำผิดพูดผิด มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ สร้างเวรสร้างกรรมจิตใจก็มืดมัว ยิ่งมืดยิ่งบอดไปใหญ่แล้ว ด้วยบาปด้วยความชั่ว ด้วยความเห็นไม่ถูกต้อง ตามความเป็นจริง ได้ฟังธรรมแต่เช้า ฟังอาตมาเป็นธรรมอยู่บ่ ฟังแต่เช้าฟังไปโลดจะมีหูก็ฟังไว้ แต่บ่มีหูบ่ต้องฟัง มีหูก็ฟังไว้ ฟังเบิ่งอย่าเพิ่งเชื่อเด้อล่ะ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งบ่เชื่อ พิจารณาเบิ่ง ว่าคือบ่ มันสมเหตุสมผลบ่ ธรรมะพระพุทธเจ้ามันเกิดเป็นธรรมะ มันสิบ่ขัดความเป็นจริง ความจริงจังใดธรรมะก็เป็นจังซั่นล่ะนะความจริงคือสัจธรรม ความจริงคือว่ามันเป็นไปในธรรมชาติของมัน นี่คือธรรมะที่แท้จริงมันก็สิเป็นมันจะบ่ขัดความเป็นจริง บ่ขัดธรรมชาติ ธรรมชาติก็ธรรมชาตินี่ความเป็นไปในธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติของมนุษย์คืออะไรเกิดแก่เจ็บตาย ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยธรรมชาติของเขาละ นี่คือธรรมชาติเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ย อันนี้คือมันเป็นไปในธรรมชาติของมัน ถ้าคิดอย่างนี้แปลว่าคิดถูก เกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยเราเกิดมาเพื่ออะไรกันเนี่ยก็ต้องพิจารณาดู ทำไมถึงเกิด ก็พระพุทธเจ้าก็สอนหมดแล้วเนาะเหตุให้เกิดก็เพราะอะไร กิเลสตัณหาเวียนว่ายตายเกิดพาให้เราเกิดคือเวรกรรมกรรมพาให้เกิด กรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นผู้ติดตาม กรรมเป็นผู้ให้ผล เราทำดีย่อมได้ดีถ้าทำชั่วย่อมได้ชั่วอันนี้ มันควรเป็นไปในธรรมชาติของเขา มันมีเหตุและปัจจัยที่จะเป็นได้ ตามความเป็นจริง อันนี้เด้อธรรมะเด้ ธรรมะอันจะเป็นระบบนี่นะ มันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันขัดความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ธรรมะหรอก ความเป็นจริงในธรรมชาตินี่คือธรรมะที่แท้จริงพุทธเจ้าก็เอาธรรมะเอาธรรมชาตินี่แหละมาเรียนนะ มาพิจารณามาเรียนรู้ให้เข้าใจในสิ่งเหล่านั้นนะ พระเจ้าก็มาตรัสรู้ในโลกมนุษย์นี่แหละความเป็นไปนี่เห็นเด็กเห็น คนหนุ่มคนแก่คนเจ็บคนตายนั่นแหละ เห็นความทุกข์เนี่ยตาเห็นรูปเนี่ย พิจารณารูป ให้เห็นทุกข์เห็นสุขสุขเพราะอะไรทุกข์เพราะอะไร เราคิดไม่ถูกมันก็ทุกข์ เราเห็นไม่ถูกนั่นเอง ใจมันพิจารณา ใจจะรับสิ่งต่างๆที่ ถูกกระทบไหมไม่ว่าถูกกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับรูปกลิ่นเสียงรสสัมผัส ใจเป็นผู้รับพิจารณาทั้งนั้นถ้าพิจารณาถูกเห็นถูกมันก็ไม่มีตัณหา <laughs> ไม่มีตัณหาถ้าเห็นผิดมันจะมีตัณหามีปัญหาเข้ามาเลย โอ้ง่ายวะ โอ้ง่ายๆได้เนาะ ไม่ใช่ว่ายากอหย่างซื่อ เว้าซื่อๆเนาะ เว้าบ่ยากดอก เว้าซื่อๆเว้าบ่ยาก การปฏิบัติเนี่ย เรื่องการพฤติการเนี่ย การปฏิบัติลงมือทำนี่มันยาก ยากมากที่จะละที่จะวาง ในสมมุติตัวนี้ได้ที่เราส่วนมากเราจะไปยึด นะยึดกับสิ่งของต่างๆมาหลงก็เรียกว่าหลงโลกหลงทาง หลงตายหลงตัวตน หลงในอัตตา หลงในอัตตานะ หลงในตัวในตนนี่แหละคืออัตตาเนี่ย หลงในตัวตนไม่พอไปหลงข้างนอกอีกหลงไร่หลงนาหลงบ้านหลงช่องหลงลูกหลงเต้าหลง สาวพัดโอ้สารเพ มันหลงตะพึดตะพือน่ะ ไม่ถึงจุดมุ่งหมายหรือมันหลงอ่ะ คนหลงทางน่ะมันก็ไม่ถึงจุดมุ่งหมายนี่แหละ มุ่งหมายคืออะไรคือดับความ ดับความทุกข์ มุ่งหมายคือพระนิพพานคือว่าถ้าเราไม่ถึงพระนิพพานแล้วก็สูงขึ้นไปกว่าเก่าเนี่ย ก็ยังดี จากมนุษย์เราก็พัฒนาด้วยศีลด้วยธรรมเมื่อเราตายจากโลกมนุษย์ก็เป็นเทวดาเป็นพรหมไป อันนี้คือจิตใจมันสูงขึ้น บุญกุศลคุณงามความดีเคยสะสมไว้ มันไม่ต่ำลงนะอันนี้คือการพัฒนา ขึ้นพัฒนาให้บริสุทธิ์ขึ้นไป กัดเกลากันไปกัดเกลากิเลสไป มันก็จะเดินทางเหมือนกับคนเดินทางเนี่ยแหละ เดินทางเดินหน้าไปเรื่อยๆมันก็จะถึงจุดมุ่งหมายมันเอง เป็นอย่างนั้น เดินทางคือนี่แหละก็เราลงมือปฏิบัตินี่แหละ ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยคำสั่งสอนพระพุทธเจ้านี่แหละ ก็ยัง ฟังธรรมะแต่เช้านะเนาะ แกสอนฟังธรรมะดีนะเจ้านี่เนาะ สัญญาณไม่ค่อยชัด การฟังธรรมะนี่ก็ได้ประโยชน์ สุตตมยปัญญา การได้ฟังธรรมะ ก็สามารถตรัสรู้ธรรมได้เกิดปัญญาได้ มีสามอย่าง สุตตมยปัญญา ภาวนามยปัญญา จิตตมยปัญญา คือพิจารณาจิตคือพิจารณา จิตเห็นจิต จิตตมยปัญญา ภาวนา ก็สามารถตรัสรู้ธรรมได้ มีปัญญาเกิดขึ้นรู้แจ้งตามความเป็นจริง ได้ฟังธรรมะได้ฟังได้คบบัณฑิตเนี่ย คบบัณฑิตหมายถึงผู้รู้ รู้ในธรรมเนี่ยบัณฑิตหมายถึงคนที่ รู้ในธรรม บัณฑิตผู้มีศีลมีธรรมมีปัญญา เพราะว่าบัณฑิตสัตบุรุษเขาเรียกว่าสัตบุรุษ ในภาษาบาลีสัตบุรุษคบหาสัตบุรุษจะมี คบหาสัตบุรุษมัน มีประโยชน์นั่นเอง ก็จะชี้แนะแนวทางให้เราแสงสว่างให้เราถ้าไปคบบัณฑิตนะ คบคนพาลเนี่ยพาไปหาความชิบหาย คบบัณฑิตจะพาหาความเจริญจะไปสู่ความเจริญ บัณฑิตจะพาไปสู่ความเจริญ คือมีศีลมีธรรมนั่นแหละบัณฑิตคนที่มีศีลมีธรรม รู้แสงสว่างรู้จักธรรมะ ไม่ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นก็จะใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา ที่ถูกต้องนะคนที่มีปัญญาสัตบุรุษก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น ก็จะช่วยเหลือเผื่อแผ่ ซึ่งกันและกัน ก็ว่าอบอ้อมอารี สัตว์ทั้งหลาย ช่วยเหลือเผื่อแผ่อะไรจะพอช่วยได้ก็ช่วยกันนั่นก็ว่าสัตบุรุษ ช่วยในสิ่งที่ถูกที่ต้องสิ่งไหนที่ผิดก็ชี้แนะบอกทาง แสงสว่างให้อันนี้ก็เรียกว่าสัตบุรุษ คนดีคนดีมีศีลมีธรรมนั่นแหละ ถ้าคบคนชั่วเนี่ยมันจะพาไปสู่ความชิบหาย ความเสื่อม พาไปสู่ความร้อน ความร้อน ไปสู่สิ่งที่หายนะ ไม่ใช่ความเจริญความเสื่อม อสัตบุรุษคือคนไม่ดี คนไม่มีศีลมีธรรมคือคนชั่วคนชั่วนั่นแหละ พูดง่ายๆคบคนชั่ว จะพาไปสู่ความชิบหาย <laughs> มันจะหาเรื่องหาราวมันคิดผิดเด้เห็นผิดคิดผิดเนี่ย มาพัก เหยื่อให้ปลาหางนกยูงก่อน โอ้ คือมาอีกแล้วฝน ให้ถึงทึ่งเลย <laughs> ขี่ข้านลงไปละ <laughs> ความขี่ข้าน มันเสียงมันปัญญาบ่มันความขี่ข้านบ่ โยนลงไปนี่มันบ่ว่าหยังดอก เขาบ่ว่าเฮาดอกว่า ให้ก็ให้ดีๆแหน่มันสิบ่ว่าอยู่บ่ ปลาก็เด้ โยนให้เนาะ โยนให้ก็ดีแล้วล่ะเอ้าว่าดอกกินโยนให้ก็กินอิ่มคือกันล่ะ โยนให้ก็กินอิ่มคือกัน บ่โยนให้ก็กินอิ่มคือกันล่ะคุณปลาเอ้ย โยนให้มันคือบ่ค่อยเต็มใจเด้เนาะ คือคนบ่ค่อยเต็มใจเด้คันให้กับมือ มือต่อมือนี่ คือเด้คันโยนให้มันก็คือเขาคือเฮาเด้โอ้ บ่ค่อยเต็มใจให้ตัวมันสิว่าอีกจ้ะ มันก็บ่ว่าอาตมาดอก คุณป่าบ่เห็นว่าดอก <laughs> บ่มีปากมันมีปากก็บ่ว่า <laughs> อิหยังอีกนมัสการ นมัสการติกราบนมัสการติสาธุพระพุทธเจ้า พระอาจารย์ เจ้าเป็นคนทางใดวะทางภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกดอกข่อย ภาษาอังกฤษนี่ แต่ภาษาไทยยังสิอ่านบ่ออกอ่านออกบ่ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยยังสิอ่านบ่ออกมันปึกเด้อาตมามันปึกปึกกะหลินน่ะนะก็ปึกกะหลิน ปึกกะหลิน เลยอ่านบ่ออกเลยภาษาอังกฤษ สื่อ <laughs> ก็เรียกว่าญาติธรรม เพื่อนกัลยาณมิตร สาธมิก โอ้ใครแน่อยู่ฝน แต่สอบมามัน เศร้าให้พระบิณฑบาตนี่คืออยู่เด้ เมื่อคืนเนี่ยตกหมดคืนเลย สอบมาเมื่อวานคือกัน สอบมาหยุดให้พระออกบิณฑบาต นี่เริ่มสิมาอีกแล้วนี่ เอ้ามาก็มาโลดตอนนี้พระสิฮอดถ้ำแล้วใกล้สิฮอดถ้ำแล้ว ใกล้สิฮอดถ้ำแล้ว มาว่าดอก อยากตกก็ตก ตัวเนาะธรรมชาติของเขานะ ธรรมชาติของ โลกนี้เนาะ โอ้ขาคือ ขาเฒ่าบ่มันบ่ค่อยอยากย่างแล้ว มันบ่ค่อยอยากย่างแล้ว ขามันเฒ่า ขามันเสื่อม มันโทรม เอ้ย ร่างกายนี่เนาะ มันบ่โรค <laughs> มันบ่รังแห่งโรคทั้งหลาย มีขาก็ปวดขา มีแขนก็ปวดแขน มีแขวก็ปวดแขว มีหยังก็ทุกข์เฮ้ย เป็นตาหน่ายแฮง มีหยังก็ทุกข์กับอันสิ่งเหล่านั้น มันบ่มีก็บ่ทุกข์ มันบ่มีหยังทุกข์หลายเพิ่นว่า <laughs> อาจารย์เอ้ยเพิ่นว่า บ่มีเงินบ่มีทองบ่มีกินมีอยู่แห่งทุกข์หลายเพิ่นว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ มีแต่ทุกข์กับทุกข์ ก็พระเจ้าว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดทุกข์เท่านั้นที่ดับเด้เจ้าก็เบิ่งเอาตัวเนาะ มันมีสาเหตุมันแม้มันจังทุกข์ ว่าเจ้ามีร่างกายเด้เนาะ เจ้าก็ทุกข์กับร่างกายแล้ว ธรรมดาของมันเด้ เจ้าบ่อยากมีร่างกายเจ้าก็ นิพพานตัว ปฏิบัติให้ถึงพระนิพพานนั่นตัว มันสิบ่ได้มีร่างกายบ่ต้องมีรูปธรรม ก็ทำเหตุมันเกิดขึ้นตัวทำเหตุให้เป็นพระอรหันต์เนี่ย เหตุพระอรหันต์ก็คือหยังอ่ะ กำจัดกิเลส ความโกรธความโลภความหลงให้มันหมด นั่นล่ะเป็นเหตุว่าให้เจ้าทุกข์ พระเจ้าสอนหมดเอาละ เฮ็ดเอาโลด อาตมามาหยับมาบอกมาเตือนมาย้ำซื่อๆดอก แต่อาตมาก็ยัง ท่านได้ไปถึงอรหันต์อยู่ <laughs> ยังจะมัน ถึงอยู่นี่แล้วมันจะถึงว่าศาสตร์นี้ ศาสตร์นี้ว่าถึงศาสนาอีกแล้วก็ได้เกิดเป็นมนุษย์นะ ขัดมันอีกถูมันอีก ขัดเกลามันอีกแล้ว ขัดเกลามันตนหมดผลละกิเลสเอ้ย มึงบ่ตายกูก็ตายแล้วกิเลสว่าสิโลด เศร้าหับหับ เบิ่งต้นไม้ต้นไหลก่อน เลยเบิ่งตัวตามีเนาะ <laughs> ตามีก็เบิ่งต้นไม้ไว้ ตามีก็เบิ่งเอา ดังๆแดงๆ <laughs> เขาดังเขาก็ดังน้ำเขาคือกันล่ะ <laughs> มันมักต้นไม้เนาะ มันมักต้นไม้ต้นไหลเนาะ พากันมาต้นไหลมามักต้นไม้นั่นล่ะจังมาอยู่กับต้นไม้นี่มา มักภูเขานี่ มาอยู่กับต้นไม้ต้นไหลไป ตามพระพิบานั่นแหละ เอาเพียง ดงๆดังๆก็ เอามาปลูกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนั่นแหละ งามอยู่เด้ล่ะเนาะ บ่ได้ว่าบ่งามก็ว่างามเองนั่นล่ะ งามเองเท่านั้นตัว คน บ่งามจังไดก็งามปานนั้นตัว แดงๆลายๆไปตัวเนาะ แดงๆด่างๆไป เบิ่งแล้วก็เย็นตาเย็นใจดีเด้ เย็นตาแล้วมันก็เย็นใจเด้เห็นเบิ่ง ธรรมชาติ เอาละแค่นี้ละ